สวัสดีครับ เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก มามาที่นี่ คือเลขเอ่ออาจารย์สวัยหน่อยนกเขาขันงวดที่ผ่านมานี่เขาเด้อครับเด้อ เออเลขเพิ่นเออ ไม่ได้หกศูนย์สี่คือกันนะครับเนาะเลขอาจารย์สวัยหน่อยเขาขัน เลขฝันไม่แต่อ่าผู้ใดถ่าเลขฝันไม่แต่นะครับเนาะ ผู้ใดถ่าเลขฝันไม่แต่มาแล้ว เออตัวเดียวโดดบ่หลายตัวนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาเขานะครับนะเขาเออเลข ที่พอทองแลให้ไปแล้วครับเนาะเออมีหกศูนย์สี่อยู่นะครับเนาะหกศูนย์สี่ เอาท่านผู้ชมมาที่นี่มางวดประจำวันที่ เอ่อ หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบัดที่นี่มาเบิ่งพร้อมกันนะครับเด้อมันที่มีเลขตัวใดเนี่ยบ่หลายตัวนะครับ อ่าบัดที่นี่งวดนี้เพิ่นว่า ปังๆความฝันไม่แต่ เพิ่นฝันว่า ไปตกเบ็ด ไปตกเบ็ดครับบ่ได้ไปใส่เบ็ดเด้ไปตกเบ็ดคือจังเขาตกเบ็ดทั่วไปเอาเบ็ดแกงไปแกงมามีตาปลาตะเพียนครับมากินเบ็ด เออเอาไปแกงเท่าไรก็ได้แถวนั้น เนาะครับเนาะแกงประมาณสองสามเถื่อได้ตาปลาตะเพียนไปตกเบ็ดอันนี้คือความฝันแม่แต่ เออได้ปลามาแล้วก็เอามือมาขูดเกล็ด เอามือมาขูดเกล็ดปลา ท่านผู้ชม เออเอามือเอามือมาขูดเกล็ดปลาให้มือเจ้าตีเบิ่งว่าเป็นหยังหาเกล็ดบ่มือหาเด้ แล้วครับเนาะมือหา ปลาเกล็ดครับ แปลกอะไรเกล็ดอะไรนะครับเนาะเออแล้วแต่คือบอกความฝันให้แม่แต่ฟังเท่านี้แหละครับแกงมาได้ก็มาขูดเอามือขูดบ่ได้เอามีดได้เอามือขูดเกล็ดปลาออกนะครับเนาะปลาตะเพียน ปลาอื่นบ่มีได้แต่ปลาตะเพียนงวดที่ว่าเออ หลานไผ่เออไม่ใช่บ่แม่นน้องไผ่เอาเขามาให้ เทออกเป็นปลาดุกอันนั้นน่ะแปลก อันนี้เป็นปลาตะเพียนครับเออสิคิดว่าปลาอย่างนะครับว่าปลาตะเพียน ปลาตะเพียนสิคิดว่าปลาอย่างกับปลาตะเพียนตัวเขาใหญ่นี่ อืมเว้ากับปลากำลังเอาไปทวนเนาะครับ ปลาตะเพียนมันมีเกล็ด กลางหลายพร้อมระวังนะครับเด้อเกล็ด เอาบัดที่นี่สิมาบอก บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง บ่ต้องไปเว้าเล่นเว้าหัว เอาจังๆโลดพอต้องแลเว้า โลดพอต้องแลเจ้า มาไว้เข้มไว้ห้ามเว้าเล่นเว้าหัวให้เว้าน้อยๆครับครับครับน้อยก็น้อยเอา ก็สิขานก้อนตัว ขานก้อนแต่มาเบิ่งกล้องอันนี้เอากล้องไงมาตั้ง กล้องไงบ่ต้องเรียมาตั้งเออเบิ่งเออถ่ายทำกล้องน้อยอยู่รถผมขี้คานยางไปเอาเอา มาที่นี่สิมาขานให้เบิ่ง เดี๋ยวกัน ผมสิว่าดี งวดที่ผ่านมาที่มันออกห้าศูนย์สี่นั่นนะสิบหกมิถุนายนน่ะ แม่แต่เพิ่นก็ว่าเป็นจังไดบุ ควบฝันฝันอยู่ครับฝันตอนไกลๆแล้ว ก็แสดงว่าเพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาคันแม่นเพิ่นเว้าให้พอต้องแลฟังนี่หมู่เจ้าอาจสิได้นะครับเนาะเพิ่นฝันว่าเพิ่นศูนย์ยางหัก แม้แต่ศูนย์ยางหักจะหาย ใจหาย ศูนย์กับจะหายอันเดียวกัน ศูนย์แล้วก็ใจหาย ใจหายให้คุ้ยครับ ใจหายให้คุ้ยเอาแส่ไปตีคุ้ยงวดที่ผ่านมานะครับเนาะศูนย์จะหายเอาแส่ไปตีคุ้ย บัดที่นี่เอ่อ เลขไทยวันที่หนึ่งมันออกห้าศูนย์สี่ สี่นี่คุ้ยครับ เออสี่นี่คุ้ยแล้วที่เบแต่เคยฝันนี่สี่นี่คุ้ยนี่เป็นเลขสี่ แล้วก็ เบแต่ศูนย์เดี๋ยวใจหายอ่ะ เออศูนย์เออศูนย์สี่หรอบางที่นี่หาครับหาที่จับไม้ไปตีคุ้ยนี่ เพื่อให้ตรงๆครับคันงวดที่ผ่านมาคันแม่แต่เว่าจังสี่ผมก็สิตีจังสี่ล่ะ ห้าศูนย์สี่ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะเพราะว่าผมนักตีความฝันอยู่เด้บนธรรมดาเด้บางทีนี่ที่งวดนี้ฝันว่าได้นี่เราไปโต๊ะเบ็ดได้ปลาเดี๋ยวมา เดี๋ยวตะปาตะเพียนคอยสิมาขานให้ฟังว่ามีตัวใดแน่กับเลขคือเลขความฝันแม่แต่กับเอ่อเลขอาจารย์สอยหน่อยนกเขาขันก็สิผสมผสานกันเด้อครับเด้อระหว่างเออเลขฝันกับเลขสูตรอาจารย์สอยหน่อยนกเขาขันงวดเออสี่สองคนกับเขางวดนี้คนกับเขานะครับเนาะเออเพิ่นเขาศูนย์สี่เอามาที่นี่มาคอยสิขานให้ฟัง วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวดสามตัว หกหนึ่งห้า สี่สองศูนย์ เก้าสามหก เจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด หกสองห้าบัดที่นี่มีจะมีจะแถวเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถวซ้ำกันน่ะ งวดที่ผ่านมาหกแถวเอาบัดที่นี่หมวดสองตัวหมวดสองตัวนี่ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า แปดห้าห้าแปดนี่ สองตัวนี่ต้องกลับห้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าห้าแปดนี่อย่าลืมเด็ดเสียฝันแม่นเลขเกี่ยวกับปลานี่แล้วก็แล้วก็ หนึ่งห้าหนึ่งหก หกสามหกสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหกสามหกสี่นี่คือสองตัวที่จริงเลขมันมันมันกลับสื่อๆมันจังเบิ้งคือหลายเบิ้งเออสองตัวเนี่ยสี่จังตัวหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกสองตัวสี่จังตัวพอนะ พอมันกลับนะมันก็เลยกลายเป็น เจ็ดแปดเก้านี่ละอ๋อเอา เอาเท่านี้ละประเทศนี้สิพาเจ้ามาเบิ้ง เออบ่ต้องไป เว้าหลายเพราะทองแลเจ้าสิงเว้าหลายเด้นี่สิงเว้าบ่เศร้าเว้า น้ำใหม่ไฟไหลตัวมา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 เบิ่งนำกันซะนะไปย่อมแล้วล่ะครับเอาน้อยก็น้อยปึ๊บมาหมู่เจ้ามาเบิ่งยางคักเลยนี่ยางไว้ดิอืม ไป เบิ่งหมู่เจ้า เบิ่งคักๆก็สิพาเบิ่ง นี่ละ เจ้าว่ามันนี่หยัง จะได้สาเหตุล่ะ เบิ่งนำกันนั่นตัว พอต้องแหล่เอ๋ยครับครับครับ เอาหมู่เจ้าเบิ่ง ทึบ นี่นะครับเด้อห่วย เอา นี่นะครับเด้ออันนี้คือ เอาละครับเอ่อสามตัวหกหนึ่งห้า เอ่อสี่สองศูนย์ เก้าสามหกเจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ด หกสองห้านี่คือหมวดสามตัวเอาหมวดสองตัวบัดนี้ ห้าเจ็ดตัววงไว้เด่นนะครับเด้อห้าเจ็ดเจ็ดห้าแปดห้าห้าแปดหนึ่งห้าหนึ่งหกหกสามหกสี่นี่ครับมีเท่านี้แล้วครับเด้อเลขเอ่อ ความฝันแม่แต่ครับอาจารย์สมัยหน่อยนกเขาขันร่วมกันที่นี่ให้เบิ้งเป็นแนวทางนะครับเด้อหมู่เจ้าให้เบิ้งเป็นแนวทาง เออ นี่แหละครับแคปไว้นะครับเด้อนี่นี่ นี่ครับอืมนี่เท่านี้ละ หมู่เจ้านี่แหละครับ แคปไว้ตัวเอามันจะเลือกได้ผู้ลางคนหรือเบิ้งสิมีคือมีหยังมีสมบัติตัวอืม นี่แหละครับช่องพอต้องเหลือคนเดิมบนหันกับถล่มทลายเด้อปูคุณ ที่ผ่านมานี่จังปูอ่างคำนี่เป็นให้เขาทั้งเลขเซียมซี่ทั้งเลขทูปแล้วก็เลขที่อาจารย์สมัยน้อย เอ่องวดที่ผ่านมานี่เขานะครับนะเอาไปที่นี่งวดนี้ก็เป็นงวดหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไอ้หมู่เจ้าเฮงๆรวยสวยๆงามๆนะครับเนาะไปมาที่นี่ล่าตัวอืม หมู่เจ้า คักย่างคักเด้ ได้โชคได้ลาบครับเรืออาจารย์สมัยหน่อยนกเขาขันท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ ที่นี่ที่ สิถามข้าวถามข้าวหมู่เจ้าตัวผ้าเบิ่งแล้วเป็นไดครับ งวดที่ผ่านมามีคนใดคนหยังบ่มีคนได้โชคได้ลาภ เออบ่ครับปกติผ่านมานะครับเด้อบ่ว่าสิปู่ขุนหาญบ่ว่าสิเอ่ออันใดก็ได้ขอเอ่อ แสดงความยินดีกับท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทุกท่านที่ได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเด้อ เออขอให้ได้เอ่อได้โชคได้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมตลอดไปนะครับเนาะเออ กดติดตามกดแค่ให้พ่อทองแหล่คนเดิมหมู่เจ้าสิได้เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆเอ่อต่อไปทุกงวดทุกงวดเนาะครับเนาะ มือใดมือหนึ่งท่านอาจจะเป็นเศรษฐีไม่ก็ได้นะครับเนาะอ่ะ มื้อนี้เอาซ้ำนี่พ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิพักผ่อนเนาะครับเนาะ กินข้าวกินน้ำนอนพักผ่อนเอ่อบวกลบคูณหารสิไปหาโชคหาลาภให้หมู่เจ้าหม่องใดดี นะครับเนาะหม่องใดดังๆเพิ่นให้หม่องใดผมบ่เคยไปผมก็สิไปงวดนี้ล่ะ เอ่องวดที่เคยไปงวดที่ผ่านมาก็สิ ลงคลิปหน่อยครับเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันปังเนาะครับเนาะปู่ขุนหาญ สุดยอดครับ สุดยอดนะครับเด้อบอกก่อนสุดยอด เพิ่นเรียกตัวพอต้องแลอีหลีนะครับเนาะพอต้องแลไปจมให้เพิ่นท่านผู้ชม ยอมรับว่าเพิ่นเรียกตัว เพิ่นฮู้ครับว่าพอต้องแลจมให้โน่นนี่นั่นให้เขาตานุ่มองค์นุ่มอาม เลยให้เขาช่องของ ผมครับอืมนุ่มอามก็เขาตัวไหนแน่บุนะครับเนาะของผมก็หกศูนย์สี่นี่แหละครับจมให้เพิ่นหลายเพิ่นเลยให้รับค่าเพิ่นเองผู้คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์ผมก็บ่นะครับเนาะอืมแล้วแต่เพิ่นสิจัดให้เพิ่นก็เรียกตัวพอทองแลคนเดิมนะครับเนาะไปมาหาสู่อยู่พยายามเอาละครับเอาซ้ำนี่ล่ะขอให้หมู่เจ้านอนรับฝันดีความใจใดความไข่ใหญ่มีนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมื้อนี้นะครับเนาะตื่นขึ้นมาอีกมือหนึ่ง เอ่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้หมู่เจ้า เดี๋ยวค้าขายลอตเตอรี่ย่างเทแลเทแลมาติหวายนะครับเนาะ ไปเห็นเลข พอทองแลกับเลขฝันแม่แต่ อาจารย์สวัยก็น่าพอเราตรงกัน ปั๊บรางวัลใหญ่แล้วครับเนาะเอา ท่านผู้ชมให้หมู่เจ้า เออแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปใส่มาใส่กับพี่น้องปองไปนะครับเนาะอย่าให้มีเรื่องเออโศกเศร้าเกิดขึ้น เอออยู่ดีไม่แห้ง เอ่อความเจ็บได้ความไข่ใหญ่มีเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่าน จากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมให้หมู่เจ้า นอนหลับฝันดีความเจ็บได้ความไข่ใหญ่มี อ่ะทำนี้นะครับอ่ะสวัสดีครับ เอ่อราตรีสวัสดิ์นี่มันตั้งแมนย่ำขึ้นเนาะอืมพาลังเตือว่าหลงว่าอรุณสวัสดิ์เด้ไปเจ้า อืม